มาเลยครับ
เข้าสู่บรรยากาศไล่รายชื่อ การจับฉลากครับพี่น้อง
ตามรายชื่อเลยครับ
ช่างอากช่างอากเป็นผู้จัดครับ บ่อนี้ เซียน ยี่สิบกว่าเซียน
เดี๋ยวผมบอกนะครับ
<laughs>
มันขาดอยู่
พันกว่าบาทครับพันกว่าบาท ราคานะฮะเอาราคาบัตร เดี๋ยวฟังท่านหน่อย
บวกเพิ่ม
โอ้ขออภัย
แต่เรื่องประกันฝา ผมจะประกันกุ้งให้คนละสิบโลมันเดือมันแหละ แต่ว่าเกิดถ้าเกิดว่าได้กุ้งไม่ถึงสิบโลก็จริงแต่ได้ป๋าเยอะไปเนี่ยยี่สิบสามสิบโลผมก็อยู่เอาตามความเหมาะสมครับ ผมจะไม่มันเพราะว่า เพราะว่าค่าบ่อมันไม่พอค่าบ่อครับ แต่ผมดูแลให้มันเดิมไม่เป็นไร
มันกระทัวกันนะเนาะ ผู้นึงได้ปลาลายผู้นึงได้กุ้งหน่อยผู้นึงได้กุ้งหน่อย
จับไปตามเบอร์ก่อน สองแถวนั้นมันจะมีเจ็ดสองแถวนี้มันจะมีหกแต่ว่าไอ้เบอร์ไหนมันว่างเราค่อยขยับกันครับ
ไหนฟังจับก่อน
เดี๋ยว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 ฟัง ฟังสอง ฟังจับคนครับฟังมาจับก่อนเลยสามคน ฟังฟังครับไปเอาฟังมาจับ
เข้าสู่บรรยากาศการจับฉลากครับพี่น้องหลังจากที่ผู้จัดได้อธิบาย
ก่อนเลยครับ ฟังสามคน
การรับประกันตลอดจน
ครับครับ
นู่นนี่นั่นครับพี่น้อง <laughs>
เอาอันนี้เทรวมเลย
โบสถ์สวย
มีแค่สามคน
เบอร์อะไรครับพี่นางดูหน่อย
ไม่รู้ค่ะเดี๋ยวดูก่อน
มันจะจงจับไหน
ลุ้นกับพี่นางหน่อยเบอร์อะไร
แถวหนึ่ง
เบอร์อะไรครับ
แถวหนึ่งเบอร์หก โอ้ยหนึ่งเลยค่ะ
โอ้
หมานแม่
โอ้ ยหมาน
หนึ่งตรงไหนบัดนี้
คุณแม่หมานเบอร์หนึ่งครับผม
แม่คือหมานแท้เบอร์หนึ่ง
เดี๋ยวมาตามท่านอื่นก่อนเบอร์อะไรครับแม่จ๋า
แถวหนึ่งเบอร์หนึ่งแถวหนึ่ง
เบอร์หกโอ้ยเบอร์หกแถวหนึ่ง
แถวแถวแถวนี้นะแถวหนึ่งแถวหนึ่งเบอร์หนึ่งเลี้ยงไปนี่ครับ
เออ แถวนี้แถวหนึ่งแถวหนึ่งแถวหนึ่ง
สี่ครับ
เลี้ยงต่อไปครับพี่น้องครับผม
ช่างต้น ช่างต้นกมลตีมาเลย
ตามบรรยากาศเรื่อยๆครับพี่น้อง
ช่างนุยสามแพ้ครับบัวบัว สามทอนหน่อย ร้อยหนึ่ง อันนี้แกจับไปแล้ว จับ
ไปประมูลน้องบะบ่ฮะ
เราก็บอกเลยนี่ก็เอาต้องก่อนเลย
ประมูลบ่
นี่นี่เอาให้
เอาไปถล่มเขาเลยบ่เนี่ย
เขาก็ทับไปมันเลยตัว
เอาสนใจสนใจสนใจ
ทับตะปองครับตะปองตะปองตะปอง
ปอง
มาจับฉลาก
กันนี่เด้แม่ทับนี่เด้
เมียทับบุ
เดี๋ยวทางนี้นี่ทางนี้
นี่นี่บัวบัว
มา ส่งภรรยาช่างปองแปง
ทอนให้ถูกนะให้
บัตรละท่านละหนึ่งพันสามร้อยบาทครับพี่น้อง
ไล่พิรพัฒน์สองแพ้ครับ
แผนที่ให้
ไร่ธีรพัฒน์ไร่ธีรพัฒน์ไปบ่อไหนก็มีไทยไร่ธีรพัฒน์
โอ้โห ไหนไหน มันมีสี่แถวครับเบอร์หนึ่งเริ่มจากทางนี้ เบอร์หนึ่งเริ่มจากทางนี้มีสี่แถวนี่แถวหนึ่งอยู่นี่ครับนี่แถวหนึ่งแถวสองแถวสามแถวสี่ครับ น้องปอนเป็นน้องปอนเดี๋ยวทีหลังเลย ตะแบงครับ
อ๋อเจเซนโคเป็นควยชื่อแบงค์เหรอครับอ๋อจะได้รู้จักครับผมแบงค์ตอนนี้แบงค์ไม่ได้ร้องเพลงเหรอครับ
ตะกำครับตะกำ
ไม่ครับ
เมื่อวานไปอย่างเดียวเหรอครับ
ครับวันป่ายังเดียวครับ
พี่แบงค์ติดงาน
ว้าวว้าว พี่แบงค์เมื่อวานปลาครับพี่น้องอากาศหนาวเมื่อวาน
แม่นแม่น รับจับทุนเลย
สองสามสี่ห้าร้องทุไทย
หกสี่เดียวครับหกสี่เดียว
หกสี่เอลหกสี่เอล มาเล่นเทโรหรือมาจับฉลากกันเนาะพี่น้องเลย
หกสี่ยอมมันสูงเว้ย ลบสูงก็ไม่ได้
ตาอ้วนครับ
บ่มักหกสี่เอียว
อันนี้
หนึ่งพันสามร้อยบาทครับผมงดเชื่อเบื่อทวงครับเส้นกาม
เอาแบ่งห้าร้อยก็นั่น
มาถึงนี่ยังไม่รู้ราคาบัตรเลยเป็นไงครับเส้นอ้วนเบอร์อะไรครับคุณหมอจ๋า
จะกลับไปเจอบวกคนเดียวนี่นี่
แถวสอง
วันเจ็ด
แถวสองเบอร์สี่
เบอร์สี่
จะกลับไปเจอบวกคนเดียวนี่
เบอร์สี่ครับพี่น้องครับผม
เจ๊จงครับ
เลขสี่เลขหมานครับ
จ่ายแล้วเนาะครับจ่ายก็ไปจีเนาะ พ่อเสริงครับพ่อเสริงจ่ายแล้ว
ไงล่ะ
เรียนอาม
เอ้ยมันไม่ออกแต่ไม่ได้ลงหน้าไว้มันไม่ออก
ตานั่นแกจับยัง
เซียนจิตครับบ่อนี้บ่อกุ้งเนี่ยเซียนจิตจะเอากุ้งไปขายที่ไหนครับ
เอานี่เด้ เขาลงชื่อเจ้าอามไว้แม่
ไปฝากป้า
ไปฝากป้า
จิตครับ
เซียนจิตครับผมเซียนจิตบ้านเซี่ยวน้อยหนึ่งพันสามร้อยบาทท่านเตรียมเงินสดมาเรียบร้อยเลย
คือมานิด โอนนะโอนใจแล้วครับครับครับโอเคครับ
มีระบบโอนจ่ายก็มีนะครับพี่น้อง
เอาหนุ่มปอนก็ไปชวนหนุ่มปอน
เอาไปซื้อหวยดิ เจ็ด เจ็ด โชว์จับ
เจ็ดสามเจ็ดสาม นี่แหละแถวสองครับ
ไหนอ่ะแถวสามที่ไหน
แถวสามแถวนู่นครับเบอร์เบอร์เจ็ดทุนทุดท้ายนู่นเลยครับนู่น
หมดเลยอีกสี่ครับอีกสี่ครับอีกสี่อีกสี่เซียน
นี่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 เอาไหนหรอนี่นี่นี่ครับ ถึงว่าชี้ไปมั่วเลย นี่ครับทุนสองอันนั่น เอาไอ เอากับมังไปใส่กุ้งนะครับ
บางส่วนนะฮะบางส่วน
เพราะว่ามันจะใส่กระชัง
หลังจากที่เซียนแห่จับฉลากเรียบร้อยครับผม ฮ่าฮ่าเออ
ทุนสุดท้ายครับ
นำแพลงไปเลยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย
นับนับสามทุนก่อนนะครับเดี๋ยวอันที่สามค่อย
เดี๋ยวนะเดี๋ยวผมจะไปอยู่มุมนู้นพี่น้องไม่ย้อนแสงนะครับเราก็จะดูตัวนักกีฬานะครับว่ามีกี่
เบอร์สามแถวไหนล่ะ
เซียนกันครับพี่น้องเดี๋ยวเลาะ รถกระบะสักหน่อย <laughs> มันมานะครับพี่
ค่ะ ขอบคุณมากค่ะ
ครับผมยินดีครับ <laughs> มุมนี้ไปเรื่อยๆนะครับพี่น้อง เห็นบอกว่าคนขาดนะฮะ คนขาดดูที่จะขาดเท่าไหร่กัน คนหาปลา ลงทุนสามร้อยบาท <laughs> ก็ขอไปครับพี่น้อง หนึ่งพันสามร้อยบาท มีโบสถ์ด้วยครับพี่น้อง <laughs> หลังวัดแต้ๆครับผม ผมจะขออนุญาตเดินคลิปไปเรื่อยนะครับ ดูตัวนักกีฬา ว่าในบ่อนี่จะมีกี่แพกันครับผม ของพี่วานฝั่งแล้วครับ ฝั่งนี้ก็ราคาเท่ากันใช่ไหมพันสามร้อย กองเชียร์ <laughs> สวบ เออลึกแท้ลึกแท้ หนึ่งเซียนครับพี่น้องหนึ่งและไล่มาเรื่อยครับผม เดี๋ยวลงมาอีกสักหน่อยนะฮะ ผมจะลองนับดู ประชากรเซียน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  กำลังใจมาแล้วครับผมเอาเสื่อมาปูด้วย เชียร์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  ในน้ำลึกเท่านั้นนะคือแค่นั้นเองนะเออ ลึกกันไหนนั่นนะ เดินสบายสบายเลย เส้นอ้วนไม่หนาวนี่ครับเส้นอ้วน น้ำเคียงเข่า <laughs> อากาศก็หนาวน้ำก็เย็น <laughs> เสียนแหก็บยันครับพี่น้อง ผู้จัดก็ดูแลต่อเนื่องครับพี่น้อง
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับแม่ครับสวัสดีครับหลานๆมาจากไหนครับแม่ครับ
มาจากหนองแวงอำเภอคงค่ะ
โอ้มาไกลนะแม่นะครับผมมันหมาอีกครั้งนะแม่ครับ
เขาตามทุนก่อนครับแล้วผมบอกให้ขยับเขาไปตามทุนก่อน
เออ เออเข้าตามทุ่นก่อนเด้อเดี๋ยวผมบอกขยับโอ้น้ำอย่างลึกเลยไอ้นาย <laughs> ลงไปแล้ว <laughs> ว้ายไม่หนาวหรือไง อุ้ย คือหนาวที่พี่น้องเอ้ยลงไปครึ่งตัวแล้วครับผม
ต้องกระโดดขึ้นแพอย่างเร็ว
หนาวด้วยแม่เลยลงไปถึงครึ่งตัวกันนะ เด็กๆก็จะปล่อยว่าวนะครับผมให้กำลังใจ <laughs> ให้กำลังใจพ่อและแม่ ที่มาอยู่บ่อนี้ ลมก็แรงแรงครับพี่น้องวันนี้ เดี๋ยวนะครับเราก็จะตามบรรยากาศไปเรื่อยๆนะครับผม จำนวนเซียน ผมอยากจะทราบก่อนบานเหลือเกินครับผม เดี๋ยวนะกำลังไล่มาเรื่อยๆครับพี่น้อง
เออขยับไปก็ได้นี่นะมันไม่แตกดอก เออ
สแกนรอบ บ่อไปเรื่อยครับพี่น้องฝั่งด้านนู้นก็ยัง ยังลงไม่หมด นู่น สองแพ ต่อไปนะยังยังลงไม่หมดครับผม ฝั่งด้านนู้นนี่ฮะ ด้านหลังวัดทางนู้นยังอีก กำลังเคลื่อนตัวเข้ามาครับผม รอแป๊บฮะ ขยับตัวกันมาเรื่อยๆ คิดว่าคงไม่นานนะครับ อืมผู้จัดเขาก็ดูแลอย่างดีครับพี่น้อง มุมของผู้จัดอยู่ด้านนู้น สวบ อืม มีเออะไรนะฮะมีข่าย ดักนกด้วยครับผม ล้อมรอบหมดเลย บ่อกุ้งบ่อกุ้ง มีปลาปนครับปลาปนไม่ทราบว่าเป็นปลาอะไรครับพี่น้อง เราก็จะทราบและรู้ไปพร้อมๆกันนะครับ รู้สึกยังยัง กำลังจัดเตรียมนะจัดเตรียมมุม ผมจะขอเริ่มนับครับพี่น้องหนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดแปดเก้าสิบสิบเอ็ดสองสามสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ด สิบเจ็ด แพนะฮะสิบเจ็ดแพ นู้นยังไม่ลงมาเลยครับนน น่าจะมากกว่านะฮะเดี๋ยวรออีกสักหน่อยครับผม ผมจะซูมไปเรื่อยๆนะฮะเผื่อท่านผู้ชมท่านใดนะฮะได้รู้จัก เซียนที่ลงไปนะครับ ฝั่งด้านนู้น เสื้อสีส้มนั่นคือเซียนจิต บ้านเซียวน้อยนะครับ เสื้อสีเขียวนะครับเซียน ป๋องแปงบ้านหนองว่า กลับมามุมนี้ครับพี่น้อง เสื้อสีม่วงนั่นคือเซียนก่ำ นะครับ เสื้อสีเขียวนู้นสุดด้านนู้นครับผมเซียนดุลบ้านค่าย หันหลังให้เรานะครับเสื้อสีดำนะฮะเซียนเซียนอ้วนเซียนอ้วน เดินทางมาทางโคราชครับผม เซียนกรเซียนกรนู้นนะฮะ ใส่หมวกไอ้โม่งครับผม ถัดมาเสื้อสีเขียวนะฮะเซียนชนน้ำตื้นครับเสื้อสีเขียว เสื้อสีน้ำตาลนะเซียนแบงค์บ้านโคกเพียงพลวย ด้านนั้นครับเสื้อเขียวนะเซียนปอนเดินทางมาจากบ้านห้วยต้อน จังหวัดชัยภูมินะครับ อืมอืมเบอร์ห้าแถวสองนู่น ชุดเหลืองนะชุดเหลืองนั่นคือเสี่ยมนตรีครับผม ฝั่งด้านนี้ทำไมไม่มีแพยังสงสัย ห่างไปรวมอยู่ด้านนู้นหมดเลยนะ
มันเป็นแอ่งป่ะ
มันไม่ไม่ทราบเหมือนกันฮะยังสงสัยอยู่ผมกำลัง สังเกตไหมท่านผู้ชมครับฝั่งด้านนี้นะฮะเว้นไปเกือบครึ่งบ่อเลย จะมีแค่แพเดียว แล้วก็ฝั่งอ๋อใส่จะเป็นฝั่งเลยฮะอ๋อเขาจัดฝั่งเนี่ยอ๋อขออภัยครับพี่น้องครับผม ด้านด้านนี้จะเป็นฝั่งฮะ อ๋อเห็นแล้วฝั่งด้วย จะมีฝั่งฝั่งเยอะอยู่นะครับพี่น้องครับผม ฝั่งเยอะอยู่นะฮะผมนับฝั่งนะครับหนึ่งสองสาม แล้วหนึ่งแพสี่ครับพี่น้องครับสี่ครับสี่ ราคาเท่ากันนะผมขออนุญาตนับหมดเลยนะครับ แพฝั่งรวมกันครับผมสี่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 ท่านนะฮะ ห้าหก
มาได้คนนึงครับแถวกลางนะถ้าว่ามันแน่นนะ
เจ็ด แปดเก้าสิบสิบเอ็ดสิบสองสิบสามสิบสี่สิบห้าสิบหกสิบเจ็ดสิบแปดสิบเก้ายี่สิบยี่สิบเอ็ดยี่สิบสอง
เพราะว่าแถวนั้นมีเจ็ดครับ
ช่างง่าครับยี่สิบสองใช่ไหม
แม่นครับยี่สิบสอง
ยี่สิบสองคน
นี่ครับมันอยู่นี่ก็ได้คนนึงครับใครมันอยู่นี่ก็ได้คนนึง
ยี่สิบสองครับผมทั้งหมด แม่นหมดเลย <laughs> แม่นแม่นแล้วพี่น้องไงยี่สิบสองครับผม อ่ะเดี๋ยวผมจะขออนุญาตนะฮะ ปิดกล้องในช่วงการจับฉลากปล่อยตัวนักกีฬาเข้าสู่บ่อครับพี่น้อง <laughs> เราก็ จะเข้าสู่ในช่วงทิ่มแทงนะครับพี่น้องครับผม พบกับผมนะฮะคลิปต่อไปครับพี่น้องครับในช่วงทิ่มแทงครับผม <laughs> ตาม